กินกินกิน อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
หอมหอม
หอมหอมอ่ะ
อ้วนอ้วน
อ้วนด้วยเหรอ
Calorie bomb.
โอ้ ดึกแล้วหิว ว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หิวหิว นี่พี่องุ่นคิดเช่นใช่ไหม Not cry นะ
Too late.
<laughs> โอ้ โอ้ จะร้องไห้แล้วนะ หอมแสบตา อือหือ Kannst du เนื้อวัว sagen?
เนื้อวัว
เนื้อ
เนื้อวัว
<laughs>
เนื้อวัว
หัวหอม
หัวหอม
เนื้อวัว เนื้อวัว
เนื้อวัว
ก็ได้นะ เก็บตาดูดูดู นะ Was Knoblauch ist?
กระเทียม
<laughs> อะดีๆอะไรนะ
กระเทียม
กระเทียมโอเค <laughs> ถูกต้อง Pfeffer so พริกไทย
พริกไทย Pfeffer ist nicht aus Thailand.
<laughs> ไม่ได้มาจากไทยก็ชื่อพริกไทยได้นะ อันนี้อะไรนี่
Paprika.
พริกคะ
Mhm.
พริกหยวก
พริกหยวก
ทำไมต้อง หยวก
Habe ich Salz schon reingemacht? Nein.
น้องนี่ อันนี้เกลือ
เกลือ เกลือ
นอกมาพริกหยวกพริกหยวก
พริกหยวก
ดูสิเก็บพริกหยวก โอ้ยพริกหยวกเยอะแล้ว <laughs> ปั๊บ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  นะอันนี้เราเด้อ
กระเทียม
<laughs> ย่านเว้าคำว่ากระเทียมผิด บ่กล้าเว้าเสียงดัง <laughs> ย่านเป็นของเล็กๆน้อยๆของเด็กน้อย <laughs> กระอย่างอื่น กระเทียมสินะ
Mhm.
โอ้ยยืนใกล้ๆเตา กลิ่นของหัวหอม น้ำตาไหล เพิ่นมักมักเฮ็ดครัว เฮ็ดไปด้วย เมี้ยนไปด้วย แชะไปนำ ผู้สาวเพิ่นสอนดี <laughs> คนคนคน
Hm?
น้ำหยด อันนี้อะไรเอ่ย Wie heißt das auf Deutsch?
Kochen.
Porree.
Mhm.
โอ้ยแล้วหูน้ำตาไหล ดึกมากแล้วเนี่ย
Bisschen früher.
4 ทุ่มจะ5 ทุ่มแล้ว ยังยืนทำอาหารกันอยู่เลย โอ้ย แสบตา ทำไปชิมไปนะ เราจะลงทุกอย่างที่เราคิดว่ามันเป็นความ
Fällt alles wieder hin.
รู้สึกดีๆ พูดไปน้ำตาไหลไป หอมแสบตา Ist das nur Wasser?
Hm? Bis jetzt ja.
Nur Wasser drin oder wie?
Ja.
อ๋อ แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไป 800 มิลลิลิตร บรัว อันนี้ก็คล้ายๆกันกับคนอร์บ้านเรานะคะ
Jetzt warten wir, bis es kocht und dann lassen wir es 10 Minuten.
แล้วก็รอให้เดือดประมาณ 10 นาที แล้วขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ครีม แต่ว่ารอให้มันเดือดก่อน ปุ๊บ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 พับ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 ก่อนนะคะ 10 นาที นี่เป็นซุปที่มอนชอบมากๆ ชิมหน่อยเหรอ อร่อยไหม
Ja.
ชิมด้วย โอ้ยอันนี้ก็อร่อยแล้วเนี่ย
Noch mehr?
Noch mehr extra ก็ได้
Ein bisschen, ne? Aber nicht mehr viel.
Ja, dann kommt später auch Sahne, oder nicht?
Mhm.
อืม
Ja, schmeckt schon gut.
ใช่ ใส่เยอะอร่อยเยอะ ใส่น้อยก็อร่อยกรุ้มกริ่ม โอ้ ควันขโมงโฉงเฉง ใส่ครีมลงไป แน่นๆเลย ครบแล้ว10 นาที บ้านนี้เป๊ะเหลือเกินเรื่องเวลา
Flasch.
แล้วก็ครีมสด สุดยอด จุก หลายแคลเลย จุกจุก <laughs> แต่มันอร่อยมาก กลืนน้ำลายแล้วเนี่ย โอ้สีสันน่ากิน กินกับขนมปังนะคะ ขนมปังปัง กินแล้วก็ปังปังเฮงเฮง หิวแล้วอ่ะ Und wie lange noch müssen wir warten?
Gleich fertig.
Gleich fertig. ใกล้เสร็จแล้ว
Nur noch das Brot ขนมปัง
รอขนมปังแป๊บนึง
All have to melt it inside.
อือฮึ อุ้ยร้อนร้อน
No.
สวยมาก
Ein bisschen mehr.
เยอะๆหอมๆ หิวแล้ว ขอดูเวลาก่อน สุดยอดเลยจะ5 ทุ่มแล้ว ว้าว ยั่วๆจ้า เป็นเมนูที่สุดยอดมากในช่วง หนาวๆอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ
กินกิน อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
หอมหอม
หอมหอมอ่ะ
อ้วนอ้วน
อ้วนด้วยเหรอ
Calorie bomb.
จัดไปกินกับขนมปังอบค่ะโอ้ สุดยอด